เหมยทรงค่ะเหมยทรงปีๆน้องๆอ้อยก็อ้อยซีผู้ปันแห้งค่ะ Hsai Mork Hom กูก็ค่ะเมื่อได้ได้ก็มาต้องตาพี่น้องค่ะลึกอีกนึงค่ะเนาะในตอนการเงาลายวันเหมือนในในตีออนพี่น้องค่ะกว่าต้วยตั้งแหลนลิ้นในค่ะนะตีแหลนลิ้นเงาลายเป็นจังหือเอในวันเหมือนในในค่ะเฮาค่ะกว่าต้วยค่ะค่ะในก็สื่อข่าวเก้งใหม่ค่ะเนาะไล่ออกไว้ในเอาเมื่อในก้อยค่ะวันที่สิบหกเดือนธันวาคมที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะอยู่ที่เจ้าหน้าที่ภูมิพลพรตีตั้งแม่สอดนะคะอ๋อก็เดเลยว่ามีเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายค่ะนะก็อ่อนกันลงปื้นดีกว่าเปิดตากดทัดลองห่มลมจอมแหลนลินว่าจังหนังไหนเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเลยลงปื้นดีกว่าค่ะเนาะกว่าฮอดแผวตีเอิง แม่ปะนะคะเนาะ เอิงแม่สอดเจตอนตาก อันเป็นเลนลิ้นที่จับกันเมืองไทยและเมืองโฮมตุมเมียนมานั่นนะคะเลยฮบทบให้เลยฮบทบหันแห่งการยานเมืองหนึ่งก่อนะคะอ๋อหนึ่งก่อมั่นใจในอายุในก็ตีมีอยู่มห้าสิบห้าปีนะคะเจ้าหน้าที่เขาย้อนด้วยพาสปอร์ตว่าสังว่าเจ้าในวัดไว้นั่นขนาดเนาะวัดไว้ก็อำมีนะคะเสียวและกดทัดปลาลมไม้ลมหนาวนั่นน่ะเนาะมั่นใจก็มีลมไม้ลมหนาวสังในว่า กำในเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องถามมั่นใจเนาะมั่นใจก็ลาดว่าจะหือจังฮู้ค่ะพี่น้องค่ะ มั่นใจลาดว่ามั่นใจในลูกดีตั้งสวยโกโก้มาว่ะสวยโกโก้ที่เมืองยางนั่นขนาดเนาะเสียก็เข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยว่ามั่นใจสำคัญมาเมืองไทยเฮ็ดสังลาเนี่ยจึงมั่นใจลาดว่าเด็กมาซื้อเหล้าเด็กกว่าซื้อเหล้าที่เมืองไทยเนี่ยค่ะนะ <laughs> เด็กข้ามแดนดินเสียแลกว่าซื้อเหล้าเนี่ยค่ะว่าพี่น้องค่ะเมื่อพ้องที่มั่นใจไปอยู่ที่จ้อมในป่านั่นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็ก็คบทบหันมั่นใจเขาก็ติ้งยับตัวมั่นใจกว่าเนี่ยค่ะนะค่ะอยู่ที่เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็อิงเนอเป็นเข้ามาในแลนดินยอในแลเตติ้งยับตัวมั่นใจเสียส่งกว่าที่โฮงปลิกในค่ะเนาะโฮงปลิกเปิดโฮงปลิกเดเมสอดเปิดตาเตปันตัวตามกว่าจ้อมหนังปักเปิงไม่มีวันเมืองมีนั่นว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะ อ๋อค่ะเนาะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยข่าวอันใดเนี่ยก็เมื่อเตๆมันก็โอ้มันว่าหลีไม่ใจในค่ะนะก็เพราะว่าถ่อมด้วยกำลื่นว่าก็หาตาไว้ค่ะเนาะคำแลนลิ้นมาเตมาซื้อเราในค่ะนะกำในข่าวก็วนค่ะนะปลุงเฮาเนี่ยอืมถ่อมข่าวค่ะโยเนี่ยเนาะ <laughs> ถ่อมข่าวค่ะโยในเนี่ยค่ะนะเมื่อเลียวแลนลิ้นให้เพิ่นกดทัดแข็งๆหนาค่าในค่ะเนาะ อ๋อค่ะก็เปิ้นจังนั้นแลในลูกๆหลานๆค่ะเนาะพี่ๆน้องๆเฮาค่ะในค่ะเนาะก็จังหือก็แนะนำปันปอเฒ่าไม่แก่เฮาอันปีปาหน้าอาเฮาถ่อมข่าวนำๆก็ลีในค่ะดันคือเฮาค่ะติเลยฮู้ว่าเงาลายมือเหลียวมันเป็นจังหืออ่าเงาลายจอมแหลนลิมือเหลียวเป็นจังหือปื้นตีเลยเป็นจังหือจังหืออยู่ในค่ะนะอ๋อค่ะก็เปิ้ว่าเมื่อเลียวได้ในเปิดตาเตเฮกังตาเป็นโควิด สิบเก้า ในเสียวแลในตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาในเปิ้นก็เข่งแข็งค่ะเนาะเข่งแข็งเต้ๆจอมแหลนลินค่ะนะกำนั้นแลเพราะว่ามาในได้ๆตอนตาเตลอดอันว่านั้นแต่มันก็ใครว่าหยาบค่ะนะจองแม่นค่ะก็เปิ้ว่าอิงเนอตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในมันแพ้เสในเปิ้นก็เข่งแข็งค่ะเนาะพี่น้องค่ะวนด้วยค่ะเนาะป้อเหมือนจังว่าเปิ้นเข่งแข็ง เปิ้นแข็งแข็งเต้ๆว่าเนี่ยจึงจึงหือก็ยามันตื้นเต็มจังเข้าเข้ากว่าไหลเจ้าแม่นค่ะอ่าย้อนไปว่าเจ้าหน้าที่เขาเปิ้นก็เตมีหลายเจ้าหลายเปิ้นค่ะเนาะเอ็นแฮงเจ้าหน้าที่เฮยก็บางปื้นตีในไหนก็ยังมีกองค่ะเนาะกองถ่าย ซี ซี ที วี ว่าโดรนว่าสังว่าเจ้าไหนเนี่ยค่ะก็เปิ้นนั่นแหละเนี่ยจึงตอนตาเฮาคาเตลอดเข้ากว่าไล่ตีในเมืองเปิ้นนั่นมันอ่ำใจลองง่ายในนั้นแค่เฮาคาฮู้ไว้เสียวแลอ่าแค่ให้ฟังกันในค่ะดอยก็สืบหมอกลัดนี้กันในค่ะนะเปิดตา อ่านางฮือเฮาค่ะบ่ได้เลยฮู้คือตันในนั้นค่ะเนาะฮู้คือตันกูมือวันวางเงาลายมื้อนั้นมันเป็นจึงหือมีจึงหืออยู่ในนั้นค่ะเนาะ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาต้วยเงาลายมือเหลียวในในค่ะนะอันนี้ได้เฮาค่ะอุบอกกันกูลองๆค่ะเนาะอ่าละลายฝ่ายค่ะเนาะละลายปลาละลายฝ่ายเนี่ยก็คบตั้งหยาบผืดอยู่หั่งไผหั่งมันจ่องแม่นค่ะอำว่าได้เป็นหน้าการอันไลตีไลตั้งไหลจึงหือในนั้นค่ะนะเมื่อกี้นั้นเขาถ่อมข้าวด้วยข่าวเงาค่ะเนาะข้าวด้วยข่าวเงาอันนึงค่ะเนาะอันนี้ได้ข่าวเตลันในปัน อันปอดอ่อนตอนนึงก้อยค่ะนะปอดอ่อนตอนนึงในไหนมันมีก้นไหนค่ะเนาะก้นมือเหลือแน่ไหนเอ้าหลีเอ็นลูกันค่ะนะหลีเอ็นลูในจังหือไหนมันมีผู้ใจก้อนนึงไหนค่ะว่านะ มันในว่วนน้ำหนานั่นน่ะเนาะว่วนน้ำหนาใน เอ่อรถอากาค่ะเนาะกาซำถุงยาเปิ้นยึดกว่าจังนั้นนะเหมือนจังว่าเพราะว่าเฮาซื้อกาเฮาผ่อนกาว่าสังว่าจังไหนอะเพราะว่าเฮาคาใจไล่ห้าใจไล่มันเต็นโทหน้าเนี่ยจังได๋เปิ้นก็ยึดขึ้นเนี่ยมันเต็มมีมใจค่ะอ๋อมันมีเรื่องเล่าอันนึงค่ะนะมีก้นก้อนนึงใน เปิ้นเปิ้นเอาก้ามันกว่าเนี่ยนะเปิ้นมายึดเอาก้ามันกว่าขึ้นยาวแลมันใจก็โอ้ใจเล็กใจน้อยใจมันลีนั่นน่ะเนาะฝ่ายนึงเนี่ยก็ห้ำไล่พิษหม้อกันตั้งเมเนี่ยว่านะพิษหม้อกันตั้งเมเหี่ยวแลมันใจในในการขึ้นเสาไฟฟ้าค่ะนะขึงอ่างคาแหมโตเจ้าเก่าใต้เนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นปอดอ่อนตอนนึงค่ะเนาะข่าวอันนี้ก็ออกมาเมื่อกี้อ่อนอิดในค่ะนะในได้ข่าวมาใครนี่เป็นพี่น้องค่ะปอดอ่อนตอนนึงก้อยในค่ะเนาะกำในเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยเงาลายมือเหลียวในค่ะเนาะมันอำว่าได้เป็นนาการอีสังก็เหี่ยวค่ะนะมันตุ้มเตอมันลิงกันทั้งหมดค่ะเนาะมือเหลียวในค่ะ Hsai Mork Hom ด้วยหันไหวในค่ะนะเปิ้นตึกต่างมาเมื่อแกในก้อยในค่ะเนาะว่า อันเฮอมินในค่ะนะเฮอมินในใน มีก้นขี่มันนั่นค่ะนะเนาะมีก้นขี่มันในค่ะก็เปิ้นนั่นแหละก้นที่เป็นคอมพานีเฮอมินเขาก็ทบตั้งหยาบป้อทบตั้งหยาบนี่จึงก้นเหตุการณ์ว่าสว่าจังได๋ก็เลยรับพรตุ้มยอนกันก่อหมดค่ะเนาะเมื่อป่นมาว่าสว่าจังได๋ในเฮาค่ะได้เลยหันแม่นค่ะเนาะอันเฮอมินตั้งคอมพานีเฮอมินเขาค่ะเนาะเปิ้นก็ปืนเผารถก้นเหตุการณ์ปืนเผาเอาก้นเหตุการณ์ออกเลยจังได๋ในค่ะนะกำในไหนเพราะว่าตีตาเฮอมินแหน่อันเป็นพี่น้องแห่งการยันเมืองเหตุการณ์ว่าอยู่ก็มีค่ะเนาะอ๋อค่ะอำว่าได้เป็นตีตาเฮอมีนค่ะเนาะจ้อมแสงเข้าภาคว่าโค้งแลมหอเตว่าจังได๋เนี่ยก็มันก็มันลิงกันหมดค่ะเนาะมันก้องเกี่ยวกันหมดแหน่เพราะว่ามันตุ้มเตอตีนึงเนี่ยมันก็ตุ้มเตอลงกว่าเซ็งในค่ะเนาะค่ะอันที่แค่ลาได้ได้ก็ เมื่อเหลียวในได้ก็เฮาค่ะโลป่องใจกันให้นำที่สุดค่ะเนาะอำว่าที่เป็นอ่าโพเมกันไหนค่ะเนาะอติกามันได้ก็โพเมกันนั่นค่ะเนาะก็เพราะว่าบางปอกในเออเพราะว่าอันปัญหาอันนี้ก็ฮบทบปัญหาเอ่อเหมือนจังว่าโพโตเจ้าเก่าในกูเลินเมื่อก่อนป้นมาในหาเงินไลหนึ่งเลินหนึ่งหมื่นเลยเนาะเฮาค่ะยกตัวอย่างมันหาเงินไลหนึ่งเลินหนึ่งหมื่นเออเนี่ยอ่าก้อยกะมื้อเหลียวซ้ำหามไลหนึ่งหมื่นหาไล สี่ ห้าพัน สอง สามพันแหละจังได๋เนาะเหมือนจังหนังลูกล่างมันก็ก็เออเมื่อก่อนได้หาเงินไลนำนะเนาะหนึ่งเลินในไลเป็นอ่านหกหมื่นมันในเลยปันเมื่อที่เฮิรนเนาะเฮาว่าเนาะไลปันเมื่อที่เฮิรนหนึ่งเลินใน สอง สามพัน สี่ ห้าพันจังได๋เออกูเลินเนี่ยอ้าวเมื่อเหลียวได้ได้ สอง สามเดือนแล้วลูกเฮาก็ส่งเงินมาลูกเฮาก็โอนเงินมาแหละจังได๋เนี่ยก็แค่ให้ปองใจปันกันนั่นขนาดเนาะว่าเมื่อเหลียวในอิงเนื้องานหน้าการเห็นเนี่ยมันก็ตุ้มเตือกันอยู่กูก็กูก็นะคะนะอำว่าได้เป็นพ่อแม่กันก็หลีลูกล่างกันก็หลีพี่น้องกันก็หลีแลจังได๋ค่ะเนาะอันลำลองมันได้ก็ก้นอันจำๆกันน่ะเนาะมันจังพ่อแม่อยู่ที่เฮือนไปมองไหนแลเนาะกูกูปอเอ่อกูปอค่ะเนาะกูปอค่ะว่ากูปีเนี่ยเหมือนจังปีกายเนี่ยปีกายปีอ่อนในลูกในปันเมื่อหนึ่งเลินเอาหนึ่งปีหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นใกล้กับว่าปีในเนี่ยพันส่งมาหลานายแหละจังได๋ค่ะนะก็ให้ปองว่ามื้อเหลียวในในอิงเนินอาการเหี่ยวก็มันตุ้มย้อนหมดๆนั่นค่ะเนาะเหมือนจังหนังพี่น้องค่ะที่อันเป็นผู้หญิงมีเมมีหางจังได๋เอามีโพจังได๋เนาะเอ่อผมเลยเงินนำเหมือนเมื่อก่อนว่าจังว่าจังได๋เนี่ยก็อันลำลองมันได้ก็เฮาค่ะลงปองใจกันน่ะเนาะก็เพราะว่าเมื่อเหลียวในการงานก็คบทบปัญหาอยู่ห้างไผห้างมันปยก็การใช้จ่ายเนี่ยก็มันก็ซ้ำเพิ่มขึ้นในค่ะเนาะอ๋อค่ะ อิงเนอตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ก็แพ้อยู่ยาวเสในอันลองนะเฮือนเฮาก็หนังหือเต็มแตกนั่นเฮเนี่ยก็อันลำลองมันแต่ก็เอ่อเฮาขับปองใจปันกันนั่นค่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะปองใจปันกันเข้าใจกันและจังได๋ค่ะนะก็เปิ้ว่ามันก็ทบตั้งหยาบอยู่ห้างไผห้างมันเมื่อเหลียวในอำว่าตอนไหลค่ะเนาะมันตุ้มเตอมันก้องมันเกี่ยวกันหมดในค่ะนะมันจังหนังตอนแต่พี่น้องแห่งการเฮาค่ะก็ยิงแค่หนาค่ะนะมาเจอสำรวจเลยต่อวัดค่ะเนาะพี่น้องค่ะเจออันใจพาสปอร์ตค่ะนะพาสปอร์ตนั่นไหนเตเลยต่อวิเอ่อเตอันวีซ่าเตหมดในวันที่ สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมนั่นไหนก็ต่อมื้อเลียวเนี่ยก็ก็ก็ต่อไล่ยาวในค่ะนะก็ต่อไล่ยาวว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อค่ะมาอุ่มมาลานมาใครในพี่น้องค่ะในวันมื้อในค่ำคืนในแต่ก็มีหนังไหนใกล้ค่ะนะยินจมกูก็ค่ะยินให้กูก็อยู่ลีกินหวานรอดเพกันกูก็เสกัมปยก็จอย Subscribe ปันแห้ง Hsai Mork Hom เสกัมค่ะนะยินจมใหญ่นำค่ะอ้อแม่ส่งกูก็ค่ะ